สวัสดีครับอาจารย์ครับ พอดีได้ สั่ง ที่กดบูทนะครับ ก็อาจารย์สราวุธนะครับมานะครับว่าสิรีวิวให้เพิ่นนะครับ มื้อนี้ว่าสิใส่ บูทนะครับว่าสิใส่บูท นะครับกระโหลกเหล็กนะครับผม ว่าสิสาธิตอ่ารีวิวให้เพิ่นว่าอ่ามันสิประสิทธิภาพในการใส่มันสิเป็นจังไดนะครับ นะครับเพิ่นบอกนี่ครับสอดลงนี่ครับนะครับสอดลงไปนะครับ นี่เป็นกระโหลกเล็กนะครับเป็นเขี้ยวนะครับ ครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ นะครับ ตัวนี้ ครับจะกดลงนะครับตัวนี้ เป็นการ กดนะครับกดลงให้เขี้ยวมัน โผล่ขึ้นมานะครับ นะครับ นี่ครับเขี้ยว นะครับผมก็ที่ กดได้ดีครับกดได้ดีอยู่นะครับเขี้ยวกับโผล่ขึ้นมา ครับก็กดได้ดีนะครับใช้งานได้โอเคครับ นะครับผม นะครับกระโหลกเหล็กนะครับกดบูท นะครับโอเคเลยนะครับเป็นเครื่องมือที่ ใส่ทุนแรง ให้งานสร้างได้นะครับผม นะครับอาจารย์นะครับ ใช้ดีๆครับผมแนะนำครับผมโอเคครับ